สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาดูปืนนะครับ ปืน วันนี้เรามาดูข้อดีกับข้อเสียกันนะครับ ปืนเนี้ย ข้อเสียมากนั่นก็คือ การ damage ห้าสิบสาม แต่ยังดีอยู่ แต่ปืนเนี้ย ยังดีอยู่นะผมขอชอบแต่ไม่มีข้อเสียอะไร แต่ปืนนี้มีข้อเสียตรงที่กล้องนี่แหละเฮ้ยผมเล็งไปปุ๊บผมเล็ง ผมยิงไม่โดนอันนี้คือข้อเสียกันนะครับ ส่วนปืนนี้นี่โอ้ผมชอบมาก แต่ไม่มีข้อเสียอะไร แต่ปืนนี้นะครับมีข้อเสียนั่นคือยิงเบาๆ แต่ปืนนี้นี่ผมเห็นคนแล้วผม แต่ปืนนี้มันไม่มีข้อเสียกันนะครับ แต่ปืนนี้มีข้อเสียเยอะมากนั่นก็คือการยิงรถถัง แบบนั้นนะครับ แต่นี่มีข้อเสียมากที่สุดนั่นคือการไปแทง อันนี้มีข้อเสียนั่นคือการตีสามเมตรนะครับท่านผู้ชม ส่วนหน้าไม้เนี่ยโอ้ยังดีอยู่ ไม่มีข้อเสียอะไรเลย อันนี้ก็ด้วยมันก็มีข้อเสีย อันนี้ก็ด้วยนะครับ ไม่มีข้อเสียอะไร ส่วนนี้ผมไม่รู้แต่ไม่มีข้อเสียเลย อันนี้ก็จะมีข้อเสียนะครับนั่นคือการโกงยิงคน แต่ปืนนี้มีข้อเสียเยอะมากนั่นก็คือ การยิงระยะใกล้ ปืนนี้ก็มี <coughs> ปืนนี้ก็มีข้อเสีย มีนี่ก็ด้วย ปืนนี้ก็ด้วยนะครับ แต่ปืนนี้ไม่มีข้อเสียอะไรเลย ขวานี้นี่มีข้อเสียมาก ทุกอย่างไม่มีข้อเสีย ผมจะนับไปจนถึงไอ้พวกนี้มันไม่มีข้อเสียนะครับ ปืนนี้ผมยังไม่รู้ผมยังไม่ได้ใช้ ปืนนี้ก็มีข้อเสีย นะครับ โอ้ปืนนี้แม่งก็โหดผมเคยเห็นแล้ว โอ้พระเจ้า ปืนนี้ไม่ค่อยขี้โกงแต่ไม่มีอะไรข้อเสียมาก ต่อไปนะครับเป็นปืน sniper อนาคต แต่จะไม่มีข้อเสียอะไร ต่อมาปืนไฟจะมีข้อเสียนั่นคือการยิงระยะใกล้ไม่ได้ มันต้องใช้ถังแก๊สนะครับ แต่ต่อไปเป็นเลื่อยนะครับ เลื่อยอ่ะมีข้อเสียมาก สามารถลงสามารถลิงก์ใต้คลิปได้นะครับ ผมจะบอกให้ว่าเป็นคลิปอะไร ปืนนี้แต่ปืนนี้มาจากอนาคตนะครับ ปืนนี้โหดเกินแต่ไม่มีข้อเสียเลย โอ้พระเจ้าทันสมัยมาก แต่ลูกโม่เนี้ยก็ยังไม่มีข้อเสีย เดี๋ยวปืนนี้ยังไม่มีข้อเสียก่อน ปืนนี้ก็ด้วยนะครับ แต่ ขวานนี้นะครับ แต่ก็ไม่แต่ก็มีข้อเสียก่อนนะครับ มีดนี้ก็ด้วย แต่ผมน่าสงสัย ปืนนี้นี่ผมเคยเห็นคนมาใช้แล้ว ปืนนี้ก็ด้วย โอ้พระเจ้า ผมขอรีบรีบรีบโอเค วันนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ